ต่อเลยนะฮะ ว่าแล้วว่าต้องมี part สอง อืม นั่นนะซอมบี้ monster ตัวแรกของเรา อย่าปล่อยให้มันรอดไปได้ครับ เพราะถ้ามันรอดมันจะไปสร้างความรำคาญให้คุณแน่นอนครับ ฝันทุ่ง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงก็แกล้งก้องแกล้งไหมฮะ แสดงว่าแถวนี้มันต้องมีแน่ครับ <coughs> นี่มันได้ยินเสียงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ มันได้เกี่ยวเอ้าทำไม monster แล้ว ที อี พี ก่อนทำไมมันเยอะจังวะ อืม ห้าเห็นตรงนั้นไหมครับ นั่นน่ะ ตรงนั้นนะครับ นั่น Enderman นะฮะ แต่อย่าไปยุ่ง อย่าไปใกล้ๆแล้วจ้องตามันนะฮะ เพราะว่ามันจะฆ่าเราฮะ เราจะไปล่า creeper กัน ถาม creeper คืออะไร ก็คือตัว monster ตัวที่อันตรายที่สุดในเกมนี้ฮะ เพราะว่ามันมีสี่ขาแล้วก็ พอมันใกล้ๆเรามันก็จะ ดูนะฮะ พอมันอยู่ใกล้ๆเรา อุ้ย ได้ยินเสียงไหมฮะ ผมคิดว่าจะเป็น มันก็จะบึ้มนะฮะ อย่างตัวอย่างนี้เลยครับ นี่ก็คือเราแพ้มันนะฮะ นี่เราก็เจอแร่ชนิดแรกฮะ นี่คือแร่ถ่านนะฮะ ขุดๆไปครับ เพราะว่าช่วงแรกเราต้องการมากเลยครับ จะเป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าคุณเจอถ่านเลยถ่าน เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเค creeper เดี๋ยวค่อยมาซ่อม เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับมัน นั่นไง ไหนวะ ไหนวะ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ชื่อ skeleton นี่ครับ มันโจมตีทางไกล อย่าไป Enderman นะ เพราะมันจะว่ามันตีเรา เฮ้ย เฮ้ย creeper นายแพ้แล้วอ่ะ เฮ้ย เนี่ย มา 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 ชนะมันแบบใสๆนะฮะ แล้วก็ เฮ้ย ยังเหลือ monster อีกตัวหนึ่งดิ ถ้าออกมาตอนนี้มันจะเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ แต่มันอยู่ไหน อือหือตอนนี้ เลือดก็จะหมดแล้วนะฮะ เนื้อซอมบี้สามารถกินได้ครับแต่ว่า เดี๋ยวกินเถอะท้องมันจะเสีย เอาไว้สำหรับไม่มีอะไรกินจริงๆนะ ได้ยินโอ้โห หลบทันนะเนี่ย ซอมบี้ก็ อย่าไปมองตาเอนเดอร์แมนนะ ไอ้บี้ พี่บี้ พี่บี้ของหนู จริงเขาแน่จริงก็มาดิวะ งำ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  โอ้ยพอฟื้นเลือดได้นะนี่ ไม่ต้องฟื้นเลือด พยายามอย่ามองอะ เฮ้ยสเกลกดคลิกขวาเป็นการป้องกัน ธนูนะ โอเคกระดูก โอเคกระดูกเป็นเรื่องที่ดี เอาโบมิวมา ปักไฟไว้ดีกว่า เนี่ยมาคราฟจะได้ทอสมานะ ทอสสามารถปักได้เนี่ย นี่ นี่ เนี่ย นี่ นี่เนี่ย monster ตัวต่อไปไหนวะอยู่นี่อะอยู่นี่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  อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆตัวต่อไปมา โอเคครับเรากลับบ้านเถอะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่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 เราต้องหนีให้เร็วที่สุดนะโอ้ยสเกล มาดักอะไรหน้าบ้าน creeper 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 โอ้ยลงมาแบบ เมบขิงขิง เฮ้ยรีบนอนนะ monster เนี่ยไปอะไรเหรอวะ อย่าระเบิดหน้าบ้านเรานะ ไม่งั้นคุณ ดีนะมันอยู่ในน้ำ อะไรวะ รำคาญเนอะ อืม ได้ creeper โอ้ย เกือบตายนะ อือหือ เราปักไฟไว้ห้องนี้หน่อยก็ดีเพื่ออุ้ย ไฟหายครับ ไฟหายเป็นเรื่องนะฮะ หวาน โอ้ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่วนอยู่นี่โอเค gunpowder อยู่นี่ อืม เอ้ยเราเจอ ฐานในบ้านเราแล้วนะ จะช้าอยู่ใหญ่ทำไมครับ เบี้ยขึ้นมาแล้วก็ขุด กดครับ ขุด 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 ขุดขุด ขุด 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 ก้มหน้าก้มตาขุดต่อไปฮะอย่าเหนื่อยฮะ อือหือ ขุดต่อไปครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับถ้าช่วงแรกๆนะ ในช่วงแรกผมแนะนำให้หาฐานให้ได้มากที่สุดนะฮะ เพื่อการคราฟทอชและการหุงปิ้งต้ม โอเค ว่านี่เป็นห้องเหมืองแล้วกันนะ อุ้ย เงิมเงิมกันเอา เก็บของมาฮะ เดี๋ยวครับตรงนี้มันมีอะไรแสดงว่า creeper ระเบิดนะครับ อ๋อ ตอนนั้นนั่นเองใช่ไหมครับตอนเสียงบึ้มแล้วเราวิ่งอะปึ๊บปึ๊บ ฉี่แล้วมันก็บึ้มอะครับมันฉี่แล้วมันก็บึ้ม แป๊บนึง มันต้อง เอาคาบด่วนเอากล่องคาบด่วนไปนี่ก็ดีนะฮะ คอยดูฮะประสิทธิภาพของเบ็ดตกปลาอีกอันนึงก็คือ เอาเบ็ดเก็บตกปลาขึ้นมาก่อน นะฮะแกะอยู่ตรงนั้นนะ แกะอยู่ตรงนั้นนะ แกะอ่าแกะอยู่ตรงนั้นนะเราจะถ้าหากเราจะดึงมานี่ก็เนี่ย ว่าเป็นการแกล้งแกะที่สนุกมากเลยทีเดียว เนี่ย แกล้งแกะ แกล้งอะไรไม่แกล้งมาแกล้งแกะ ไอ จะหนีไปไหนหนีไปไหนวะ รอมันรอมันนะ แล้วก็ดึงขึ้นมา วิธีฆ่าแกะแบบใหม่ แต่ว่ามันจะเปลืองมากเลยนะ แล้วมันก็พังนะฮะบิด อืม สู้ไปเดินไปตีเอาเร็วอะฮะ วันนี้ วันนี้สดใส เราจะต้องมาตัดไม้กัน เออ อาจจะมีสาม part เลยทีเดียว